ใครหารถโตโยต้านะครับ Vios ผ่อนเริ่มต้นวันละ ร้อยยี่สิบสี่ บาท ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ปี ศูนย์แปด มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบห้า กุญแจครบ สอง ดอกพร้อมเลยครับผม คันนี้บอกได้เลยความสวยงามส่งประกวด ไม่เคยชนไม่เคยแงะเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สบรรจุได้เยอะต้องคันนี้เลย กระจกไฟฟ้า central lock มีพร้อมหมดเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เอง บ้าไปแล้ว สภาพภายในโคตรกิ๊บขอบอกเลยคันนี้ คันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดูอยู่ใช่ไหมครับลดไปเลยหมื่นหนึ่งที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่ไหนก็ซื้อเราได้ยังไม่พอครับรับเป็นเครื่องเกียร์ตามงานของโชว์รูมยังไม่พอครับรถรถฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็มๆซื้อสดไม่มีแวตด้วย คันนี้มีคันเดียวโชว์รูมนะครับ โทรมานะครับผมใครหารถโตโยต้านะครับ Vios ผ่อนเริ่มต้นวันละ ร้อยยี่สิบสี่ บาท ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ปี ศูนย์แปด มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบห้า กุญแจครบ สอง ดอกพร้อมเลยครับผม คันนี้บอกได้เลยความสวยงามส่งประกวด ไม่เคยชนไม่เคยแงะเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สบรรจุได้เยอะต้องคันนี้เลย กระจกไฟฟ้า central lock มีพร้อมหมดเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เอง บ้าไปแล้ว สภาพภายในโคตรกิ๊บขอบอกเลยคันนี้ คันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดูอยู่ใช่ไหมครับลดไปเลยหมื่นหนึ่งที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่ไหนก็ซื้อเราได้ยังไม่พอครับรับเป็นเครื่องเกียร์ตามงานของโชว์รูมยังไม่พอครับรถรถฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็มๆซื้อสดไม่มีแวตด้วย คันนี้มีคันเดียวโชว์รูมนะครับ โทรมานะครับผม